ในคลิปนี้ผมจะมาบอกกับคุณผู้ชมเลยว่าในเกม The Ragnarok นั้น สายฟรี สู้สายเติมได้ไหม เนี่ยในวันเนี้ยผมทำเป็นคลาสสองภายในหนึ่งวันได้ เพราะอะไร ผมใช้ดวงด้วยแหละ ในเกมเนี้ยผมได้ใช้ดวงในการรีหาตัวของ quest board สีทองเพื่อที่จะทำให้เลเวลได้ไปไวๆ คุณมาดูอันดับผมสิ ตอนนี้ผมอยู่อันดับหก ท่ามกลางหมู่คนเติมมากเติมน้อย เติมเยอะเติมแยะ แต่ผมก็ ดั้งด้น <laughs> พยายามงัด เอาทุกอย่างที่เพิ่มค่าพลังมาสู้กับพวกเขา มาลองดูว่ามันสู้ได้ไหมเนี่ย ผมใส่ทุกอย่างเลย ผมพยายามค้นหาการ์ด ใส่ออฟ เพิ่มทุกอย่างที่สามารถเพิ่มค่าพลังได้ เพื่อที่จะมาสู้กันว่าวันหนึ่งผมจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ถ้าผมเล่นเป็นสายฟรีนั่นเอง เนี่ย ตอนนี้คือแบบพอผ่าน สี่สิบ ได้ปุ๊บ ช่วงนี้แหละ ค่าพลังเริ่มเด้งเนี่ย ช่วงนี้ผมก็พยายามทำ quest เปลี่ยนคลาส แล้วก็จะเอาอาวุธแดงที่ไปฟาร์มมาเตรียมไว้เอามาใส่ เนี่ย ตอนนี้พลังก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่า เนี่ย ผมก็เอามาใส่เลยเนี่ย เริ่มถ่ายของแล้ว เริ่มถ่ายของเริ่มเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เรื่องของค่า status ต่างๆ แบบ เพิ่มนิดเพิ่มหน่อยก็เอาเปลี่ยนการ์ด rank E เป็นการ์ด rank F เป็น rank E ผมก็เอาเนี่ย เปลี่ยนทุกอย่าง ผมพยายามเก็บเล็กผสมน้อย ผมอยากรู้ว่า ไปได้อันดับที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนท้ายว่า ตอนจบคลิปนี้ผมจะจบที่อันดับเท่าไหร่ ไป และหลังจากผมเปลี่ยนขาผมลองมาเช็คอันดับดู อันดับผมไม่ติด อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่อัปเดต เพราะว่าผมเป็น เป็นคลาสอะไร เป็น Priest แล้วไง ไม่ใช่ Acolyte ก็เลยยังไม่ติดอันดับในตอนนี้ แต่ค่าพลังผมก็อยู่ น่าจะอยู่สักประมาณอันดับ เรียกว่าอันดับห้า อันดับหก จะอยู่ประมาณนี้แหละ เนี่ย ผมก็รีบไล่ทำ quest เลย จะพยายามดันค่าพลังให้เยอะที่สุด ไปต่อเนี่ย เหลือสอง quest นี้ ผมก็พยายามทำ ทำทุกอย่าง อยากรู้สู้ได้ไหม เราจะทำทุกอย่างเพื่อที่เราจะได้ค่าพลังเยอะกว่าเขา นี่สร้อยนี้ผมก็ซื้อมา ซื้อมาดันค่าพลังตัวเองและทำให้ Holy Light เราแรงขึ้น เนี่ยผมกะจะอัปเกรดแต่อัปเกรดไม่ได้ในตอนเนี้ย ผมก็เลยแบบปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนแล้วก็ไปหาทำ quest อย่างอื่นต่อ แล้วก็ในที่สุดอันดับผมก็เด้งมาอันดับสี่อยู่ท่ามกลาง โอ้โห คน อือหือ มี ของเติม มี โอ้โห มีการ์ดทองด้วย โอ้โห ไอ้พวกนี้เราไม่สู้แล้วแหละ เรา เราน่าจะได้เยอะสุด อันดับสี่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ เขาติดงานกันหรือเปล่า เราก็เลยแบบฉวยโอกาสขึ้นอันดับสี่ก่อนใคร แต่ผมก็ แบบไล่เลี่ยกับคนอันดับห้ามาเรื่อยๆนะ คนอันดับห้าก็เป็นแบบสายเติมเหมือนกัน แต่ว่าเขาเติมไม่ได้หนักเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เนี่ย ผมก็พยายาม เก็บทุกอย่าง ขอค่าพลังให้เราสู้เขาได้ <laughs> เป็นตัวแทนสายฟรี ไม่รู้ว่าเขาแต่งตั้งให้หรือเปล่า แต่เราจะเป็นตัวแทน เนี่ย เนี่ย คุณดู คุณดู คุณดูฉายามันดิ ยังเป็นโนวิดอยู่เลย ดูคนอื่นดิ Rising Star กันแล้ว Rising Star นี่ก็ต้องเติมนะครับ ก็ต้องเติมนะครับ ถึงจะได้มา เพราะมันเพิ่มค่า status เนี่ย โคตรไม่ชอบเลย พูดเลยนะเกมนี้แบบ เอะอะอะไรก็ ก็ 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 ก็คะแนนอะ ก็แบบ ก็ค่าพลัง เอะอะอะไรก็ค่าพลังอะ คือเติม คุณเติมนิดนึงอะ คุณได้ค่าพลังเลยอะ แต่ผมเห็นอย่างนี้ผมก็ยังไม่ท้อไง ผมยังไม่ท้อ ผมยังไปต่อ งัดทุกอย่าง เนี่ย ผมก็เดิน quest เดิน quest เร่งเลเวล เร่งเลเวลให้ ให้เกิน ขอ ให้เกินอันดับห้าก็ได้อะ เออ ผมขอแค่นี้แหละ แต่ผมพูดจริงๆเลยนะ ค่าพลังมีผล รัน รัน รันรอบเนี้ยที่ผมเล่นอะ ที่มันมาเปิดเซิร์ฟไทยเนี่ย ผมเล่นง่ายมาก โอ้โห ร้อยชั้นผมไปไกลมาก เพราะว่าผมเน้นค่าพลังเดียวเลย ผมไม่เน้น status ผมเน้นแต่ค่าพลังใส่การ์ดมั่วๆ ให้มันเป็นสีม่วงสีอะไรอะ เพื่อที่จะไปสู้กับเขาอะ เนี่ย การ์ดที่ได้มาผมไม่อัพ ผสม ผสมหาการ์ดคลาสสูงมาใส่ติดตัว เราจะได้มีค่าพลังที่โหดๆกับเขา การ์ดไหนซ้ำผมก็เก็บ เนี่ย ผมเก็บทุกเม็ดจริงๆ เพิ่ม เพิ่มค่าพลังสักสองสักสามผมก็เอา โอ้ ไม่ไหวอ่ะ สามอันดับแรกยังไงเราก็ไม่มีทางไปได้ถ้าเราไม่เติม ให้คุณผู้ชมมองภาพอย่างนี้จริงๆว่า เกมมันก็ต้องอยู่ได้ด้วยจำนวนเงินอ่ะ เขาอยู่ได้ ถ้าเขาทำเงินได้เขาก็อยู่ได้ แล้วก็หนึ่งในความสำเร็จของรันนี้คือผมอัพอินกับลักสลับกัน ผมอัพอินเป็นหลักแล้วก็อัพแบ่งมาอัพลักอย่างเดียว เพื่อที่ผมจะปิดมอนตัวของร้อยชั้นได้ง่ายเลย ตอนนี้ก็อยู่ช่วงที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเลเวลที่ตันสำหรับสายฟรีแล้วอะ คือผมมาสุดแล้วผมมาหาวิธีหา อี เอ็กซ์ พี แล้วอะ ผมคิดว่าผมน่าจะตันอยู่ที่ สี่สิบสาม ที่ ที่ห้าขึ้นมาที่สี่ผมแล้วเนี่ย เขา เขาเริ่ม เขาเริ่มอัพของผมแล้ว ช่วยด้วยทุกคน เฮ้ย สายฟรีอย่างเราจะไปไกลแค่ไหน ขอแค่แตะเลขหลักเดียวเราก็พอใจแล้วเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ทำการมาลงร้อยชั้นเพื่อดันเลเวลของตัวเอง สู้ไม่ไหวเราก็จะสู้ ผมงัดทุก step ที่มี ผมบอกเลยว่าผมงัดไม้เด็ดที่ไว้ผ่านร้อยชั้น สำหรับใครที่เรียกว่ายังไม่ผ่านร้อยชั้น ผมมีไม้เด็ด ไม้นี้ก็คือการที่คุณเอาตัวคุณซื้อยาแดงมาเยอะๆ ซื้อมาไว้แล้วเรามาไว้ตรงคีรัตอะ แล้วคุณกดเติมเองเลย คุณมีสิทธิ์ผ่านร้อยชั้นได้ง่าย ไอ้เทคนิคเนี้ยผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานเอง เล่นวันนี้เนี่ยแหละ ผมคิดว่าแบบปั๊มเลือดมันไม่ ไม่เร็วเลยอะ ก็เลยแบบเออมาปั๊มเอง สรุป โอเคเฉยเลย ปั๊มเลือดโดยที่ปั๊มยาแดงเองอะ คุณดูเนี่ย อันนี้คือรอบที่ผมไม่ได้เอายาแดงมานะ เนี่ยผมมาตีตัวกอบบินเนี่ย เลเวลสี่เจ็ดเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ยาแดงอยู่ตรงคีรัต เนี่ยผมว่าผมแหก ยังไงก็แหก เป็นไงนี่ไงเกือบ
ผมบอกเลย
นี่ไง ตาย ตายจริง เรียบร้อยผมก็มาลงใหม่โดยมียาแดง
ผม
แต่ผมไม่ได้ให้เห็นตอนตีกอบบิน เพราะ เมมมันเต็ม มัน มันตัดคลิปออกเนี่ย แต่คุณดูดิ เนี่ย ตัวนี้เลเวลสูงกว่ากอบบินนะ ไอเนี่ย สี่แปดนะ เนี่ย คุณดูผมปั๊มดิ ผมปั๊มยาผมผ่านเลยอะ โอ้โห สุดยอดไปเลย
และ
ในที่สุดผมก็ตัน ผมไม่ไปไหนไม่ได้แล้ว สำหรับสายฟรีในตอนนี้ และนี่ก็คือเวลาตอนสองทุ่ม ผมได้ไปหาเก็บเลเวลนอกรอบ ได้กลายเป็นเลเวล สี่สิบสี่ แล้วก็มีรับ quest ไอตัว quest ตัวเนี้ย เออ ที่มันเป็น quest ที่เราต้องกดกระดาษใน ใน item เราอะ เออ กระดาษตัวเนี้ย เพราะว่าถ้าคุณทำ quest เสร็จมันก็จะได้ item มาอัปเกรดตัวละครคุณ ผมก็ทำการลองฟาร์มดู แต่ก็อย่างว่าแหละ มันไปไม่ได้แล้ว เรามาดูอันดับ เอื้อ แตกอันดับที่ สิบสอง ผมดันไม่ไหวแล้ว โอ้ย ผมยังเป็นฉายาโนวิด ไม่สามารถสู้ฉายา Rising Star ได้ โอ้ Rising Star ทั้งนั้น <laughs> เอ้ย แต่ก็มีบางคน แต่ก็มีบางคนแบบ เป็น เออ โนวิด ก็มีบางคน Rising Star เออ ถ้าสำหรับใครที่เรียกว่าอยากเล่นเกมนี้ คุณไม่ต้องซีเรียสหรอกว่าแบบว่าเลเวลคุณจะเท่าไหร่อะไรยังไง ในท้ายที่สุดอะ ผมพูดจริงๆเลยอะ เกมที่มันมีพวก วี ไอ พี เป็นขั้นเป็นขั้นส่อแววเป็นเกมที่เติมหนักอยู่แล้ว เพราะมันมีขั้นของ วี ไอ พี อะ ผมคิดว่าเกมเนี้ยคุณเล่นชิวๆผมจะพูดตรงๆนะว่าเกมนี้ให้อะไรกับผมบ้าง
แต่ผมจะ
ผมพูดเลยนะว่าผมส่วนที่ผมชอบของเกมนี้คือกราฟิกของเกมนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมาก เพราะอะไร เพราะในสมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กผมไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าร้านเน็ตไปเล่น Ragnarok ได้ ผมเคยเห็นโฆษณาบ่อยๆตามร้านเน็ต แต่ที่บ้านไม่ได้ให้ผมเข้าเล่น Ragnarok เล่นเกมออนไลน์ ผมก็เลยเพิ่งมาได้สัมผัส Ragnarok เกมที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเล่นมาในสมัยเด็ก ว่าแบบภาพของมันนั้นมันไม่ได้ดูว่ามันล้าสมัยเลย มันกินใจผมยันจนถึงวันนี้ ถือว่าออกภาคนี้มาถือว่ามาสานฝันเด็กอย่างผมที่ได้เห็นกราฟิกแบบนี้ที่มันค่อนข้างจะถูกใจ บางคนอาจมีคำถามว่าทำไมไม่ไปเล่นภาค พี ซี ล่ะ ก็คือในตอนนี้ผมอายุมันก็เรียกว่ามันก็อยู่ในวัยทำงานนะเนาะ มันไม่ได้มีเวลาแบบเล่นในภาค พี ซี แล้วอะ ถือว่าแบบออกมาในมือถือผมก็ยังสามารถเล่นได้ในเวลาแบบหลังเลิกงานตอนนั่งรถผมก็เล่นได้อะไรได้ มันก็ชิลอะ ผมก็เลยมองว่านี่คือหนึ่งในข้อดีของเกมนี้นะ ผมขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาฟังผมในคลิปนี้ วันนี้ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย